วันนี้เราจะพาทุกคนมาเที่ยวชม เทียนพรรษานะคะ ที่ลานย่าโมค่ะ หรือว่า อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ งานแห่เทียนโคราชกลับมาปีนี้ยิ่งใหญ่อลังการกว่าเดิมค่ะ จัดเต็ม 4 วันรวดเลยนะคะ เริ่ม 1-4 สิงหาคม 2566 นี้ค่ะ ณ บริเวณโดยรอบลานย่าโมหรือ ลานท้าวสุรนารีนะคะ ชมความงามขบวนต้นเทียนพรรษาจากวัดทั่วโลกทั่วโคราชค่ะ ชมการแสดงวงดนตรีแชมป์จากรายการชิงช้าสวรรค์ โรงเรียนเทศบาลสีเพาะชำและวงอื่นๆอีกมากมายค่ะ ชมการแสดงแสงสีเสียงประกอบต้นเทียนพรรษา และขบวนพาเหรดสุดยิ่งใหญ่จากหน่วยงานในโคราชค่ะ เลือกซื้อสินค้าโอท็อปของดีโคราช ของกินเยอะแยะมากมายค่ะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวมาชมแล้วก็มาทำบุญกันนะคะ เป็นเทียนที่สวยงามมากๆค่ะ มาทุกวัดมาทุกอำเภอเลยนะคะ ในโคราชค่ะ เขาจะเดินขบวน วันที่2นะคะ แต่วันนี้เรามาวันที่1ค่ะ มาชมตั้งแต่วันแรกเลยนะคะ งานจัด4วันนะคะ อยากให้ทุกคนมาเที่ยวชมกันเยอะๆค่ะ และก็มาทำบุญ เป็นสิริมงคลด้วยนะคะ เสริม ความสว่าง แสงสว่างในชีวิตค่ะ เป็นสิริมงคลนะคะ ชมความสวยงามของเทียนแต่ละอำเภอ ของโคราชนะคะ สวยงามมากๆค่ะ เป็นการแกะสลักที่สวยงามมากๆค่ะ เป็นงานที่จัดได้อลังการมากเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ อันนี้เราจะพาชม ทุกขบวนนะคะ ของเทียน เข้าพรรษาค่ะ สวยงามมากๆค่ะ คนในงานเยอะแยะมากมายค่ะ ปีนี้เขาจัดได้อลังการมากเลยนะคะ เพราะว่ามีคน จากหลายที่หลายแห่งหลายอำเภอหลายจังหวัดค่ะ มาชมเทียนพรรษาที่โคราชนะคะ ที่จริงเขาจัดที่โชคชัยแล้วค่ะ แต่อันนี้เขามาเดินขบวนประกวด เทียนพรรษา ที่หน้าลานย่าโมหรืออนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ ประกวดความงามของเทียนค่ะ เทียนพรรษาสวยงามมากๆค่ะ การแกะสลักที่สวยงาม และอลังการงานสร้างมากค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ก็จะมีการแกะสลักท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็องค์พระราหู องค์พระช้างเอราวัณ พระนอน อื่นๆเยอะแยะมากมายค่ะ การแกะสลักที่สวยงามมากๆเลยนะคะ บางขบวนก็มีรูปปั้นองค์พระด้วยนะคะ บางขบวนก็มีรูปปั้นย่าโมค่ะ อนุโมทนาสาธุบุญนะคะ เป็นการทำบุญแล้วก็เที่ยวชมด้วยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ การแห่เทียนเข้าพรรษา จังหวัดนครราชสีมานะคะ งานจัด4วันเต็มค่ะ ถ้าใครที่ผ่านมาก็แวะมาเที่ยวชมได้นะคะ ลานย่าโมค่ะ อนุสาวรีย์ท้าวสุรนารีนะคะ มีวัดดังหลายวัดเลยนะคะ ในอำเภอโชคชัย อำเภอพิมาย แล้วก็อำเภอเมืองนครราชสีมาค่ะ ก็จะมีวัดในวัดเดิม วัดหนองบัวรอง วัดบิง วัดเก่าประตูชัย วัดป่าพิทักษ์ธรรม เป็นต้นนะคะ สวยงามมากๆค่ะ มีร่องรอยอารยธรรมเก่าด้วยนะคะ เป็นซากเทียนเก่าของปีที่แล้วค่ะ เขาก็เอามาโชว์ในงานด้วยนะคะ สวยงามมากๆค่ะ ถึงจะเป็นซากเทียนเก่า แต่ก็สวยงามนะคะ คงความสวยงามค่ะ เป็นการแกะสลักเทียนที่ละเอียดอ่อนมากเลยนะคะ เป็นการแกะเทียนที่ประณีตค่ะ เพราะว่าลายเก็บรายละเอียดได้เยอะแยะเลยค่ะ เหมือนรูปภาพนะคะ เหมือนสวยงามมากๆค่ะ เป็นช่างที่มีฝีมือนะคะ ในการแกะสลักเนี่ยค่ะ งดงามมากๆค่ะ มีแต่คนมาถ่ายรูปคู่กับเทียนเยอะแยะมากมายเลยนะคะ มาถ่ายรูปมาเช็คอินมาเซลฟี่ได้ค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ปีนี้คนมาเที่ยวเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ต่างจากปีก่อนค่ะ ปีก่อนจะเงียบๆค่ะ แต่ว่าปีนี้โอ้โห คนเยอะแยะค่ะ มาเที่ยวมาชมเทียนค่ะ แน่นมากค่ะ เต็มลานย่าโมเลยนะคะ มีแต่คนมาเที่ยวมาชมมาทำบุญค่ะ โอ้อลังการงานสร้างมากค่ะ คนมาเที่ยวชมเยอะแยะมากมายค่ะ ก่อนจากกันวันนี้ก็ขอคนละ1ไลค์1 Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้กับ M สาวเหนือพาเที่ยว ขอบคุณที่เข้ามารับชมและเข้ามาติดตามนะคะ ขอบคุณค่ะ